แม่นั่นอันโมโมบอกเก่งกาด
เฮ้ยเอียงสามสี่คนห้าคนอย่างเงี้ย
เออ มันชื่อบอกอะไรวะมันเคยเรียนหมาแข้ง
รับรับตารับรับยัง
เออมึงพวก
ตลอดเวลาตลอดเวลา
ขี่เอ่อหน้าตรงไหนสีแดงครับ
เออใช่
ซุ่มจังกด อันนั้นมาแข่งซุ่มมาแข่ง
ชุดหมาแข้งโรงเรียนเก่า ถือไปเลย
สามคนสี่คน คน
ต้องกัน แล้วก็พอขอขอเสียงดังๆมันลองว่าได้แม่มึงนึงเลยนะ
มึงเราให้ได้
ไม่ยิ่งของมันหนาเท้าเลย
ไม่ไม่ไม่มึงตาแล้วมึงยี่ห้อหนาทอง ป้อนหมูเตะบอกว่าได้จากไหนมามีผู้สาวเสือ
มันเมืองแล้วมันอบอุ่นเนี่ยก็ยังเมียนแบบ
ฮุกเลยเพื่อนฮุกเลย
ว่าก็ยังอยู่เป็นครอบครัวรุ่นป่ารุ่นอย่างว่า
ลมชั่วชีวิต โอ้ยหาความรัก
เปล่าจังนะ
นี่อันนี้พ่ออันนี้พ่อ
ลบเสียงพอพอลบเสียงลบเสียง
แม่ล่ะ
ลบเสียงลบเสียง
ไป อีกที
มันลบเสียงอย่างนี้ดิลบเสียง
อยู่ใกล้กันตลอด
บางอันนี้โปลิโอแดงอันนี้รอครับนี่ก็รอนี่นี่นี่ก็รอนี่
ยาวลบ
เจ้าว่า ขันมวนก็ไปจ้างเด้อ
ยังยังยัง
มวนบ่ เจ้าว่า
ขันมวน
ขันมวนก็ตบมือให้ผมแน่
โอ้สมัยอีใจกันมาต้องการมาจากขนาดเดียวกัน
เสียงอีสานสองเทียบบ่
ยังเสียงอีสานเสียงอีสานเราเดียว
ยังยัง
เสียงอีสานสองเทีย ยังเสียงอีสานสองเทีย
เสียงก็ต้องมักถามแบบกู